สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาเข้าสู่โหมดเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็ จะไล่เก็บ แถวแถวท้ายหมู่บ้านให้จบนะครับ แล้วก็จะไปฝั่งตะวันออกหมู่บ้านนะครับ ตอนรอบเช้าก็เอาฝั่งตะวันตกไปก่อน ผมยังมาดูแล้วนี่ ผมยังคิดเลยนะ จากผมจะซื้อรถเกี่ยวข้าวหรือผมจะซื้อเรือดำน้ำดีดูดิ น้ำยังเต็มอยู่เลยครับ แต่เราก็จะเกี่ยวเท่าที่เราเกี่ยวได้ เนื่องจากข้าวมันล้มมาก ล้มเยอะนะครับ แต่ผมชอบนะ เกี่ยวข้าวนาที่มีน้ำแช่อย่างเงี้ย แต่ขอให้เป็นข้าวยืนนะที่หมายความว่าชอบเนี่ย ขอให้เป็นข้าวยืน เพราะว่ารถมันเลี้ยวง่ายครับ เวลาเราวิ่งรถไปตามผืนนาเนี่ย มันจะขับง่ายมาก มันไปตามใจเราเลย แต่ถ้าเป็นนาแห้งๆอย่างเงี้ยนะ โอ้ยพี่น้องไม่อยากจะพูด เลี้ยวไม่อยากจะไป ยิ่งรถหนักๆด้วย ยิ่งเลี้ยวไม่อยากจะไปเลย โอ้ ไงกรุ๊บไงกรุ๊บ แล้วแก่เต้งก็หักไม้ฟดไม้ครับ เต้ง เต้งเอาตะซ้ำมันมาได้เห็นละ เอาตะซ้ำมันมาได้นี่ ข้าวแช่น้ำครับ เพราะว่าข้าวมันล้มมาก ล้ม นี่เวลาเกี่ยวเสร็จ ข้าวขึ้นตู้มันจะดำ ตอนนี้ก็ 10:30ครับ เรากะจะให้ตรงนี้เสร็จประมาณเที่ยงนะครับ ต้องถอยแทงเอาครับ เพราะมันมีกิ่งไม้ กิ่งไผ่นะครับผม มันมีกอไผ่ ฝุ่นกระจายเลย ตรงไหนเอาไม่ได้เราก็ต้องปล่อยครับ เราจะไม่ฝืนเอาหมดทุกจุดนะครับเนื่องจากว่า ข้าวมันแช่น้ำเดี๋ยวข้าวมันจะดำ ส่วนอีกคันหนึ่งก็เกี่ยวอยู่ตรงนู้นครับ หลังกอไผ่เนี่ย อันนั้นก็ล้ม ลาบเป็นหน้ากองเลย ไปเป็นเรือเลยพี่น้องไปเป็นเรือเลย ตกลงนี่รถเกี่ยวหรือเรือดำน้ำ นี่น้ำเยอะๆอย่างนี้นะครับพอเราเกี่ยวข้าวเสร็จ ผมให้เวลา4 วันครับรับรองน้ำที่นี่แห้ง เราแห้งหมดเลยนะครับ ไม่เหลือน้ำเลยเนี่ย4 วัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรคุมน้ำแล้ว มันก็จะโดนแดดเผานะครับโดนลมโดนแดด น้ำมันก็จะ ระเหยไปเองครับ อุ้ย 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 ตัวเบลอเลย โอ้ย ตัวใหญ่แท้ งู ไม่ใช่ปลานะงู น่าจะโดนรถเหยียบตายไปแล้ว พันครับเครือผักบุ้ง เครือผักบุ้ง พันเต็มเลย
มันบ่ออกไปว่ากุ้งเนาะ
เครือผักบุ้งพี่น้อง ไปดึงรถจม รถจมบ่ ฮะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ